สวัสดีครับ มาพบกับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับวิธีการที่จะ ควบคุมการทำงานของ AI นะครับที่อยู่ในตัว CiRA Core โดยอาศัยสัญญาณการควบคุมที่ส่งมาจากบอร์ด Arduino นะครับ หรือว่าบอร์ดสมองกล ตัวอื่นๆก็ได้นะครับ โดยสัญญาณที่ส่งมานะครับจะส่งผ่านตัวสัญญาณ Serial อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำงานที่โค้ดฝั่งของ Arduino ก่อนนะครับ ผมได้ต่อปุ่มกดนะครับ 2 ปุ่ม โดยปุ่มแรกต่อเข้าที่ช่องสัญญาณหมายเลข 5 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับต่อเข้าที่ช่องสัญญาณหมายเลข 6 นะครับ ในส่วนของคำสั่งที่ใช้ในการเขียนควบคุมตัว บอร์ด Arduino นะครับ ก็คือ เราจะกำหนดนะครับให้ตัว ช่องสัญญาณหมายเลข 5 และก็หมายเลข 6 นะครับ เป็นสัญญาณ Input เมื่อมีการกดปุ่มนะครับ ก็จะทำการส่งสัญญาณ Serial นะครับ โดยส่งคำว่า start นะครับ ไปที่พอร์ต Serial แต่ถ้ากดปุ่มที่ 2 นะครับ คือช่องสัญญาณ 6 นะครับ ก็จะส่งค่าคำสั่งนะครับ ก็คือส่งข้อความว่า stop นะครับ ไปที่ช่อง Serial นะครับ แล้วก็ delay 100 millisecond นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูการทำงานนะครับว่าเมื่อเราต่อสัญญาณนะครับ ต่อปุ่ม แล้วก็โหลดโค้ดลงไปที่พอร์ต Arduino นะครับ ซึ่งพอร์ตที่เราใช้นะครับจะเป็นพอร์ต COM port ที่ 5 นะครับ ใช้ Arduino Uno R3 นะครับ ตอนนี้ก็อัปโหลดโค้ดไปที่ ตัว Arduino นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเปิด Serial Monitor ขึ้นมานะครับ ลองกดปุ่มนะครับ ปุ่มหมายเลข1นะครับ ก็จะส่งคำว่า start ไปที่พอร์ต Serial นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกดปุ่มก็จะมีคำว่า start ส่งไปที่ Serial เราลองกดปุ่มที่ 2 นะครับ ก็จะเห็นว่ามีคำว่า stop นะครับ ส่งไปที่พอร์ต Serial นะครับ แสดงว่าตอนนี้การทำงานที่ฝั่งของบอร์ด Arduino ทำงานได้ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำงานที่ฝั่งของ CiRA Core ครับ เมื่อเปิดตัวโปรแกรม CiRA Core ขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องเขียนนะครับ ก็คือเราต้องกำหนดค่าตัวแปรแบบ global นะครับที่เพื่อจะให้สามารถควบคุมการทำงานของ ตัว Object ต่างๆ ในตัวโปรแกรม CiRA Core นะครับ โดยที่เราใช้ตัวแปร global นี้ควบคุมหรือส่งค่าไปทุกๆตัวแปรนะครับ อันดับแรกนะครับเราลากกล่อง button run มานะครับ แล้วก็ ลาก JavaScript มานะครับ แล้วก็ต่อสายสัญญาณ นะครับ อันดับแรกเราจะทดสอบ การกำหนดค่าตัวแปร global ก่อนนะครับ เราคลิกที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง set global นะครับ แล้วเราก็ ตั้งชื่อตัวแปร global นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น status นะครับ หลังจากนั้นก็ comma แล้วก็ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตัวแปรนะครับ ให้มีค่าเริ่มต้นเป็น0นะครับ เวลาเราจะดูว่าตัวแปร global เรามีค่าอะไร เราใช้กล่อง debug global นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ลองที่กดปุ่ม run ดูนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ ตัวแปร global ที่ชื่อว่า status ก็จะมีค่าเป็น0นะครับ ถ้าเราอยากให้มีค่าเป็น1นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้แล้วลองกด run ดูนะครับ จะเห็นว่าตัวแปร global ของเรามีค่าเป็น1นะครับ แบบนี้แสดงว่าตัว CiRA Core ของเราสามารถเซตตัวแปร global ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ เราจะลองสาธิต ให้ CiRA Core นะครับ detect วัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะควบคุมการทำงานว่าจะให้ detect เวลาไหน แล้วก็หยุด detect เวลาไหนนะครับ อันนี้จะใช้ไฟล์วิดีโอนะครับ ไปที่ กล่อง วิดีโอไฟล์นะครับ ลากมาเลยนะครับ แล้วก็ ให้เลือกวิดีโอไฟล์นะครับ ที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นวิดีโอรถนะครับ รถวิ่งบนถนนนะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับที่ผมจะมาใช้ในการ detect เป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ดึงกระตุ้นสัญญาณมาที่ button run นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเขียนคำสั่ง JavaScript นะครับในการเซตตัวแปร global นะครับ เราจะไม่ได้เซตทุกรอบการทำงานนะครับ อันนี้เราจะมาเขียนเพิ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เราจะเช็คด้วยคำสั่ง if นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย not นะครับ ก็คือถ้ายังไม่มีการกำหนดค่าตัวแปร global นะครับ เราถึงจะกำหนดค่าให้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งนะครับ hash global นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปรเข้าไป นะครับ ถ้าไม่มีตัวแปร global ที่ชื่อว่า status ให้ทำอะไรนะครับ เราก็บอกว่า ให้ set ตัวแปร global นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง set global นะครับ ชื่อว่า status แล้วก็ให้มีค่าเริ่มต้นเป็น 1 นะครับ หมายความว่าถ้ายังไม่มีการกำหนดค่าตัวแปร status ก็กำหนด status ให้เป็น 1 เพื่อให้ตัว AI เราทำงานนะครับ แล้วก็ทุกรอบเราก็จะเซตตัว payload นะครับ ตัวแปร payload ของเราที่ชื่อว่า status ให้มีค่าเท่ากับตัวแปร global ของเรานะครับ ดังนั้นเราก็ใช้คำสั่ง get global นะครับ นะก็เรียกค่าตัวแปร global status ขึ้นมานะครับ นะมากำหนดให้กับค่าตัวแปร status ใน payload นะครับ อันนี้แก้ไขในกล่อง JavaScript เพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นเราไปเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ ไปที่แท็บที่ 2 แล้วก็เลือกวิดีโอไฟล์ ลากเชื่อมต่อ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ สร้างเส้นทางของข้อมูลนะครับ โดยไปที่กล่อง if else นะครับ ลากกล่อง if else มา แล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าถ้าตัวแปร status เป็น 1 นะเราจะให้วิ่งไปที่กล่อง AI นะครับ ให้ AI ทำงาน แต่ถ้าเป็น 0 นะครับ เราจะไม่เข้าไปทำงานที่กล่อง AI นะครับเราก็ config ที่กล่อง if else นะครับ เราก็เขียนเลยครับนะฮะ มันมีวิธีการเช็ค 2 แบบนะครับ เราจะเช็คจากตัวแปร payload status ก็ได้นะครับ หรือเราจะเช็คจากตัวแปร global ก็ได้นะครับ ถ้าเซตจาก payload นะฮะ เช็คจาก payload ก็จะเป็น payload status นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 หรือไม่นะฮะ ถ้าเป็น 1 ก็คือเป็นจริงใช่ไหมครับ ก็จะวิ่งไปทำงาน AI หรือเราจะเซตจากตัวแปร global ก็ได้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง get global นะครับ status นะครับ ถ้าเท่ากับ1นะคือเป็นจริงนะครับ ตัวแปรกล่อง if else ของเราก็จะเป็นจริงนะครับ ผมจะเซตจากตัวแปร global ก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอากล่อง deep detect ของเรามานะครับ ต่อเข้ากับช่องที่เป็นสัญญาณ true ก็คือสัญญาณที่เป็นจริงนะครับ ไปสร้าง ตัว AI load model ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ config กดเครื่องหมายบวกนะครับ ตั้งชื่อ ผมชื่อว่า AI 1 นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ไปเลือก model นะครับ ผมเลือกเป็น V4 Tiny นะครับ เป็น model V4 Tiny ก็กด Choose นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะโหลด AI มาให้เราแล้วนะครับ เราเอาตัว debug นะครับ debug มา แล้วก็ต่อเข้าที่ช่องนะ deep detect นะครับ เดี๋ยวเราจะกำหนดขอบเขตนะครับของพื้นที่ที่เราจะ detect นะครับ โดยการกด run ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า detect ทั้งภาพใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกำหนด ROI ให้ detect บางส่วนนะครับ นะต่อไปนะครับ ถ้าเกิดไม่เป็นจริงนะครับ คือสถานะเป็น0นะครับ เราจะให้วิ่งผ่านนะครับ ไม่เข้าไปที่ deep detect นะครับ เราก็เอากล่องตรงนี้นะครับ ก็คือ payload combine นะครับ มาทำการเชื่อมสัญญาณ payload นะครับ โดยเชื่อมมาจากกล่อง deep detect แล้วก็กล่องที่เป็น if else นะครับ ในช่อง else นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ตัว Python Plus นะครับ เข้ามาช่วยนะครับในการอ่านค่าจาก serial นะครับ serial port นะครับ เราก็เอากล่อง Python Plus มา แล้วก็ต่อเข้าที่สัญญาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ stop ไว้ก่อนนะครับ เรามาทำการ config ค่าที่กล่อง Python นะครับ คลิก config นะครับ เราเลือกเวอร์ชันของ Python นะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน3.10 นะครับ 3.10 นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ python.exe นะครับ แล้วก็กด open ส่วนใครที่ยังไม่ได้ config ก่อนกล่อง Python นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าตัว Python Plus นะครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะใช้งานได้ในตัว CiRA Core นะครับ เรามาตรวจสอบแพ็กเกจของเรานะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ เราคลิกที่ Package Manager นะครับ เราดูนะครับ ตัวที่เราจะใช้คือ PySerial นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีตัว PySerial ก็สามารถพิมพ์คำว่า PySerial นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็กด install ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามีแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปเขียนโค้ดนะครับที่ใช้ในการอ่านค่าจาก serial port นะครับ เรามาดูตัวโค้ดนะครับที่ใช้ในการอ่านค่าจากพอร์ต serial นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้อง import library มา 2 ตัวนะครับ คือ time กับ serial นะครับ import เข้ามา เสร็จแล้วเราก็ประกาศตัวแปรนะครับ ser นะครับ เท่ากับ serial serial นะครับ แล้วก็ไปอ่านค่าจาก port serial นะครับ ตัวนี้นะเราต้องกลับมาดูที่โปรแกรมของเรานะครับ ตอนนี้บอร์ดของเราเชื่อมต่อที่ COM5 นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับพอร์ตที่เราเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือความถี่ในการอ่านข้อมูลนะครับ หรือ baud rate นะครับ ก็จะเป็น 115200 นะครับ แล้วก็ time out ก็คือช่วงเวลาที่จะอ่านข้อมูลนะครับ ว่ามีความถี่ในการอ่านข้อมูลเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมก็ตั้งไปที่ 1 วินาทีนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับสัญญาณที่เราส่งมาเป็นข้อความนะครับ ถ้าเราตั้งไว้น้อยบางทีอาจจะอ่านแล้วไม่จบข้อความนะครับ เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า read serial โดยการอ้างอิงตัวแปร global ก็คือตัวแปร ser ตรงนี้นะครับ เราทำการอ่านข้อมูลจาก serial นะครับ โดยใช้คำสั่ง read line นะครับ ก็คืออ่านมาทีละบรรทัด แล้วก็ทำการ decode นะครับ decode ก็คือแปลงจาก byte ให้เป็นข้อความนะครับ เป็น string นะครับ เสร็จแล้วก็ strip ก็คือตัดช่องว่างด้านหน้าด้านหลังออกนะครับ เก็บไว้ที่ตัวแปร data ถ้าตัวแปร data มีข้อมูลนะครับ แล้วก็ return ข้อมูลในตัวแปร data ออกมา แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็คือ return ค่าว่างๆ กลับคืนมานะครับ เรามาดูที่ฟังก์ชัน handle request นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ต้องมีอยู่ใน Python Plus นะครับเราก็ทำการดึงข้อมูลนะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร data โดยการใช้ฟังก์ชัน read serial นะครับ ถ้าตัวแปร data ของเรามีค่าเท่ากับ start นะครับ แล้วก็ set payload นะฮะตัวแปรที่ชื่อว่า status ให้มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ก็คือให้ตัว AI ทำงานนะครับ แต่ถ้า data ของเรามีค่าเท่ากับ stop นะครับ แล้วก็ set payload ให้มีค่าเท่ากับ 0 หมายความว่าให้ AI เราหยุดทำงานนะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัว Python นะครับ Python Plus นะแล้วก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด apply นะครับ กด apply เสร็จนะเราจะไปเขียนคำสั่งต่อจาก Python Plus นะครับ ก็คือใช้ JavaScript นะครับ เพื่อที่จะกำหนดค่าตัวแปร global นะครับ แล้วก็ payload อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ config นะครับ เราบอกว่า set global นะครับ status นะครับ ให้มีค่าเท่ากับตัวแปร payload นะครับที่ชื่อว่า status นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวแปร global ของเราก็จะเปลี่ยนตามค่าที่เราอ่านมาได้จาก Python Plus แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำงานดูนะครับ นะครับเราจะกดที่ start นะครับแล้วก็กดปุ่ม run นะครับตอนนี้ status ของเราเป็น1นะครับมีค่าเป็น1 AI ของเราก็ทำงานนะครับ เราอาจจะกำหนดเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรา ส่งค่าให้ตัว บอร์ด Arduino ของเราทำงานนะครับ แต่เมื่อเราส่งค่าไปเราจะต้องการให้ AI ของเราหยุดใช่ไหมครับผมก็จะไปกดที่ปุ่ม stop หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาก็จะส่งค่า serial ที่ชื่อว่า stop ส่งมานะครับตัวแปร global ก็จะมีค่าเท่ากับ0เห็นไหมครับตอนนี้ if else เป็น false ใช่ไหมครับตัว ที่เป็น AI ก็จะไม่ทำงานนะครับนะไม่ทำงานแต่ว่าภาพก็ยังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะมาจากเว็บแคมหรือกล้องวิดีโอนะครับเห็นไหมครับนี่ภาพก็ยังจับได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ประมวลผล AI ไหมครับ payload ก็ไม่นับนะครับ payload ก็ยังเท่าเดิม ทีนี้สมมุติว่าเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอร์ด Arduino เสร็จแล้วนะครับผมจำลองเสมือนว่าให้กดปุ่มที่1นะครับ start นะครับ เห็นไหมครับพอเรากดปุ่ม start status ก็จะเป็น1นะครับ global ก็จะเปลี่ยนค่าใช่ไหมครับก็จะทำให้ AI ทำงานเหมือนเดิม ตัว payload ก็เริ่มนับนะครับ นะแบบนี้นะครับสมมุติว่าเรามีเงื่อนไขอะไรบางอย่างหนึ่งเช่น เราจะตรวจจับหรือให้ AI ทำงานเฉพาะเมื่อมีวัตถุเดินเข้ามาใกล้กล้องของเราใช่ไหมครับเราจะใช้ตัวจับเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวใช่ไหมเราค่อยสั่งให้ AI ทำงาน ไม่ให้ AI ทำงานตลอดเวลานะครับสมมุติว่า เซ็นเซอร์ที่ตรวจจับนะครับเสมือนการทำงานของปุ่มหมายเลข1นะครับ นะก็กดปุ๊บนะฮะก็จะให้ AI ทำงานใช่ไหมครับแต่ถ้า หน่วงเวลาไปสักพักหนึ่งนะครับสัก1นาทีแล้วไม่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่อุปกรณ์ของเราใช่ไหมครับ เราก็จะให้ส่งค่า stop เข้ามาเสมือนการกดปุ่มหมายเลข2นะครับ เห็นไหมครับตัว AI ของเราก็จะหยุดทำงาน นะครับพอหยุดทำงานปุ๊บเราก็ไม่ต้องเปลือง payload ใช่ไหมครับ AI ก็ไม่ทำงานก็รอสักพักหนึ่งมีอะไรมากระตุ้นใช่ไหมครับเสมือนกดปุ่ม start นะครับ นะ AI ของเราก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่จะไปประยุกต์ใช้กับโครงงานที่เป็นโครงงานมีการเชื่อมต่อบอร์ดสมองกลอะไรต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการประยุกต์ใช้งานทำโครงงานนะครับถ้าคลิปนี้ โดนใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ เพื่อนๆที่สนใจการทำงานด้าน AI ได้รู้จักคลิปนี้มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ